ตืดตืดตืด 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 ตั้งค่า ก่อนแป๊บแป๊บแป๊บ
เนี่ยดูทรง
อ่า
อันคงเล่นไหม
เลขห้องครับ
โอเคโอเค
ไม่ลง
เอ้าทำกระป๋องเราล่วงนะ
ที่คุณไม่เล่นครับ
เลขห้อง
ไม่ใช่
ใช่ครับ
ขอเลขห้องหน่อยครับ ฮัลโหล
ทำไมเราทำกระป๋องเราล่วงเนี่ย
เลขห้อง4465940ค่ะ
465
เดี๋ยวเราเรียงใหม่เราเรียงใหม่
40
มีอะไรอยากลอง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะมีชื่อแบบนั้นด้วยเหรอ ทำไมชื่อเป็นสีชมพูอ่ะ
มีสิ
เขากำลังมีความรัก
เอามาจากไหนอ่ะ
เนี่ยกับคุณโรลี่เนี่ย
ไม่เอามาจากไหนอ่ะอยากรู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยเปลี่ยนสีชื่อได้ด้วยเหรอ
ได้
เปลี่ยนยังไงอ่ะ
ใส่โค้ดสีลงไปไง
เอ้าแล้วชื่อผมอยู่ไหนอ่ะเอ้านี่ยังอยู่กับใครเนี่ย
กด ready แล้วครับกด ready กด ready ครับ
ห้องนี้ไม่ได้มี4 คนลูก
ไม่ใช่กี่คนเหรอกี่คนเนี่ย
6 6
6 6 6มา
6 คน
อืม
แล้ว
ใช่ จะไปลุยโรงเรียนกัน
มีใครจะมาเพิ่มอีกไหม
อันนี้คือมอสใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่มอสครับไม่ใช่มอส
มัน6 คนได้ไงอ่ะ
ทำได้ฮะ
6 คนเหรอ
ใช่ใช่
ผมไม่รู้
ตกใจหมดเลย
โรลี่โรลี่โรลี่พร้อมเลยโรลี่
มีใครจะเล่นเพิ่มไหมในห้องนี้
เฮ้ยผมไม่เห็นชื่อตัวเองอ่ะผมไม่กดนะ
เรากด ready หน่อย
ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ไงว่า ready หรือไม่ ready เนี่ยกดไปกี่ครั้ง กด ready ยังอะผมอะ
คุณนี่กับคุณคีคุณเล่นไหมคะ
ผมกด ready ไปแล้วนะ มันได้ไหมอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
เข้ามาฟังเพื่อนครับ
ใครอ่ะใครที่ไม่เห็นนะกด ready หน่อยสิ
ได้กันยังไม่ได้กด อ่ะละ ได้ปะ
การกดยัง ready ลองกด ready รัวๆเนี่ย ready รัวๆ
ผมกดยังเนี่ยอันนี้กดยัง
กด ready รัวๆทั้งคู่แหละ การกับ ใครนะปอนอ่ะ
ผมกดแล้วเนี่ยผมกดประมาณ กดยิกแบบ
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ไหนมันดูไงว่ากดได้ไม่ได้
ทำไมมาคนเดียวอีกแล้ว what the fuck
มันไม่เห็นชื่อนะ
ใช้ใจกดอ่ะอย่างนั้น การกดทีหนึ่งนี่ ready
การเข้าเกมแล้วเมื่อกี้
การกด ready ยัง
ไม่คือกด ready แล้วเข้าเกมมาแล้ว เพิ่งออกเกม
บางทีแบบว่ามันบางคนกดรัวไง อ้าวใครหลุดไปเนี่ยการหลุดเหรออ้าว
การหลุด
ไอ้ปอนลองกด ready อีกรอบหนึ่งครับ
กดแล้ว
อะไรนะ465 อะไรนะ
ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ คนอื่นลองกด ready ซ้ำๆหน่อย โรลี่อ่ะโรลี่คิวแมน
สร้างห้องใหม่ไหม
เดี๋ยวผมกดเข้ามาใหม่แล้วกันแล้วกด ready เพราะมันจะได้ครั้งเดียว
อ่ากดแล้ว
อืม
กด play
465940
สี่
465900
หือ
เก้า
940
940
สี่
900
เก้าสี่
94
940
900
สี่
สี่
เอาได้หนึ่ง
กดแล้วนะ
เกมเออ
อ๋อถ้าเข้ามาใหม่ก็ต้องกดอีกรอบหนึ่งไม่ใช่เหรอใช่ไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงออกเกมเข้าใหม่
ใช่ งั้นเราก็กดรอบละทีเดียวพอ
ใช่ตอนนี้ใครเข้ามาหลังผมเปล่าผมเข้ามาแล้วอ่ะมีคนเข้าหลังผมไหมอ่ะ
เริ่มเลยเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้าอ่ะ
งั้นก็รอการเข้ามาก่อนแล้วค่อยกดทีเดียว
ลองกด ready ก่อนผมจะได้รู้ไงว่ามัน unready หรือว่า ready แล้ว กด ready ให้หน่อยดิคนบนหัว
กดแล้วอะ
โอเคโอเค
เอาการมายังการ
ถ้าคนเข้ามาจะเป็น
มาเข้า สี่ สี่
unready ไงผมจะได้เห็น
ห้าเก้าสี่ศูนย์ โอเคเข้ามาแล้วอันนี้
ใช่
ready เนาะ
โอเค
กดนะ
อ่า
ฉันกดแล้ว
กดเลย
กดอ่า
ผมกดครั้งหนึ่งแล้วผมกดแล้วครั้งหนึ่ง
กดแล้ว
กดแล้ว
สตาร์ท
แล้วทำไมไม่ได้วะ มีใครแอบอยู่ในห้องวะเนี่ยมีวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน ไม่ ready ไม่ได้อ่ะลองเลือกใหม่
สวัสดีครับ
ready ใหม่แต่ละครั้งนะ
มันไม่ให้กด ready อีกแล้วอ่ะ
กด ready ใหม่ทุกคนเลย
มันไม่ให้กด
กด ready หน่อยครับ โรลี่กดหน่อยครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กดแล้วกดแล้วเมื่อกี้กดครั้งหนึ่ง
เอ๊ะกดละ
ทำไมไม่ได้วะ
1 2 3 4 5เอ้ยผมหอหกแม่งแอบตู้
ไม่
ของการมันค้างอ่ะมันไม่ให้กด ready อ่ะ
หรอ
อ้าว
ถ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวกดใหม่แป๊บนึง
อ่า
อ่ะกดเลยกดเลย
อ่ะกดแล้วอ่ะ
กดได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้
อ้าว
อีกคนนึงไง
คนที่ไม่เห็นลองกด
กดไปแล้วนะ
ready รัวๆทั้งคู่เลย
กดรัวๆแล้วจ้า
คุณลงมอดป่ะเนี่ยถ้ามีมอดมัน เล่นลงกันไม่ได้เปล่า
เล่นได้สิ
สร้างห้องใหม่ไหมเราสร้างห้องใหม่ไหม
อ่ะ
เออสร้างห้องใหม่ดีกว่าลองดูดิจะได้ไหม
อะไร
แต่เราต้องออกเกมเข้าใหม่อีกรอบ
สร้างห้องใหม่ก็ได้
ต้องหอเลย อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวค่อยเลือกด่าน
อ้าว
077371นะ
077371 077371
077371
เข้าไปกี่คนแล้วครับเดี๋ยวผมเข้าคนที่ 5แล้ว
สี่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่
ยังไม่ได้เข้าค่ะ
โอเค เข้าแล้ว
ห้าละ รอดไปได้ล็อกเกอร์เนี่ย หัวโผล่ไม่ต่างหาก
ขอโค้ดใหม่อะศูนย์
077
077371
โอ้ยโอ้
โอเคมาแล้วมาละ
กดแล้วฮะ
โอเค ready up
กดแล้วค่ะ
เนี่ยกดแล้ว
จิ้มกุ้ยกตา
โอเคได้
อ้าวได้แล้วโอ้โหก็จะได้เล่น
โอเค
กว่าจะได้เล่น
อันนี้ที่ไหนเนี่ย
น้ำตาไหลเลย
กู professional ป่ะ
โป high school โปนะครับ
ใครใช้โปร
หมอป้า
คุณใช้โปรเหรอ
อืม
โกงไปแล้ว
ไม่ใช่โปรไฟ ด่าน
professional
ข้างนอก
อ๋อ
professional
difficult
แยกยังไงทีนี้สองสองสอง
โอเคครับผม ไม่ผมดูกล้องวงจรปิดอยู่ข้างหน้าโอเคขอบคุณครับ
อุ้ย
<laughs>
ฉุย
เอ้ยต้องมีคนดูกล้องไงเดี๋ยวมันมี
อืม ไม่ไม่ไม่ไปให้หมด
เอ้ ย
ไม่ต้องไปให้หมดครับ
เลยไปให้หมดเลย
ไม่ต้องไปทำไมหมดของมันรกรกรกโรงพยาบาลรกโรงเลี้ยงรถ
ต้อง
งั้นจะพามาทำไมไม่ทราบ
พามาดูกล้องไง เป็นกล้องวงจรปิด
ไม่เอาเราไม่ต้องการ
เป็นกล้องวงจรปิดให้คุณแล้วจะเอาอะไรอีก <laughs>
เหลืออีกสองคน
อืม รออยู่แป๊บหนึ่ง ค้างแล้วค้างแล้วกำลังโหลด
โอเค ระหว่างที่โหลดจะขอไปดูดอทแป๊บหนึ่ง
ผม
ดูดอท
เดี๋ยวจะไปเล่นเดี๋ยวสักพักจะไปเล่นดอทละ
เราก็จะไปเล่นแอลแล้ว
อ๋อ
คุณแอลอ่ะให้เล่นด้วยดิ
โอ้ยเขาจะรี MMR แล้วอะอาทิตย์หน้า โอเค
ทำไมหมุนนานจังอ่ะ
อ๋อใช่เป็นนี่มาสิบใช่ไหม
อืม
ไอ้ของผมหมุน3 ชั่วโมงแล้วน่ะยังไม่ไปอีกอ่ะ
ใจเย็น
Mechanism
ผมหมุน180 วินาทีละ
I don't have to get Ping me later when you wanna play Dota มี ตีโดตาชวนใหญ่ละ แก เช็ค
ๆมาแล้ว
ไปแล้วเหรอผมยังวนอยู่เลยเนี่ย
เออไม่เป็นไรรออยู่คนหนึ่ง
ไม่ต้องเรียบหรอก
ใคร เสียงหมาหอนบ้านไหนวะ
อือหือ
เสียงเหมือนหมาเนาะ เสียงโคตรเหมือนหมาเลยอะ
โดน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 หลอกแล้วมั้ง ยังไม่ได้เข้าเรื่องเกมเลย
<laughs>
หมาไหนยังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
เนี่ยได้ยินอยู่เลย
ไม่ได้ยินจริงๆเอาได้ยินคนเดียวอะนะ
ตีปากเลย
เฮ้ยได้ยินคนเดียวแล้ว
อย่างงั้นหรอกเหรอ
ปิดประตู ให้ดีๆ
เขาบอกว่าเสียงเหมือนหมามาก
ระวังปลายเตียง ระวังปลายเตียงด้วยนะวันเนี้ย <laughs> จะมีคนมายืนจ้องอยู่อ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวเราปิดทีวี
อ้าว เฮ้ยไม่หมุนนานจังอ่ะ
ไม่รู้คนเหรอ
หรือว่าผมโหลดเกมทิ้งไว้วะ
ทำไมตัวละคร อันนี้มันสูงจังเลยอะ
เนาะสูงสูง
เมื่อเตี้ยออกมาแล้วอะเมื่อกี้สูงเท่าเพดานเลยนะ
เอ้ย
ผมหยุด
งงอยู่เลย
อันนั้นคนหรืออะไร
โหลดก่อน
ไม่รู้คนหรืออะไรกันสูงเท่าเพดานเลยเมื่อกี้
อันนี้หมอปลา ได้อยู่นะได้อยู่
ปลา
อืมตกใจเลย
ได้อยู่
อันนี้สตีฟจ็อบ
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ เอออะไรนะมาร์คซักเกอร์เบิร์ก
มาแล้วโอ้โหกว่าจะมาได้
เอ อะไรแล้ว
อืม
ไฮ
โอ้คนเยอะว่ะ
โทโม
แป๊บนึง
EMF
โดนัลด์ทรัมป์นะครับโดนัลด์ทรัมป์
กางเขน เทอร์มิเตอร์
กดโหลดต่อ
ผมถือไฟฉาย
โดนัลด์ทอมสัน
ผีขึ้นโดนัลด์ทรัมป์
ให้
โดนัลด์ทอมสัน
โอเคเขาถือ
โดนัลด์ทรัมป์โดนัลด์ทรัมป์ คนเดียวด้วยอื้อหือตายแล้วผีหายาก
โดนัลด์ทอมสัน
สวย
ใครถือไฟครับไฟใหญ่ไปเลย
ไฟ ผมขอ
เดี๋ยวผมไฟฉายเล็กให้
ผมไปทาง ใต้ดินแล้วกันใครจะไปใต้ดินกับผม เอ้ยไม่มี
มีที่แล้ว
ชั้นสองชั้นสองชั้นสองพูดผิดติดใต้ดินติด แอสไซ
Asylum
ใช่ <laughs> เอาผมเอา UV ไปนะไม่ใช่ UV เขาเรียกอะไรละ thermo ผมเอา
มี thermo
thermo ไป
ห้องไหนที่สำรวจแล้วเปิดประตูทิ้งไว้เลยนะ
ครับผมเปิดตลอดแหละ
เอ
ครับ
แยกไปไง222อ่ะ
2 2 2ใครขึ้นไปกับผมคนหนึ่ง
เรียกมาหน่อยครับเรียกมาหน่อย
โดนัลด์ทรัมป์ท่านประธานาธิบดี
อ้าวไปเลยเหรอ อ๋อ
อืม
ใช่
นึกว่าหยิบของกัน
เข้ากันหมดแล้วยังไงก็โต
เฮ้ยไม่ต้องกดแล้วไปเลย
ไปเลย
อืม
ไปดูหน่อยมีข้าวอะไรบ้าง
ใครต้องการ thermo ไป ต้องแยกไป222นะ
ผมขึ้นชั้นสอง
เรามี thermo เรามาขวาละ
ทีมงานอย่าเพิ่ง
เรามาขวาครับ
หลอกอย่าเพิ่งหลอก
เอา EMF มามั่งเนี่ย
เฮ้ย
ดูตรวจดูทุกห้องก่อนครับ
ชั้น
Open the door
แป๊บนึงชั้นบนอยู่ไหน
เอ๊ะ
ใครพาไปชั้นบนหน่อยดิเอ้า ใครจะไปชั้นบนบ้างเนี่ย
เฮ้ยโอ้โฮเข้ามาทางนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะมาเลย
เอ้าไม่เปิดอ่ะ เฮ้ย17
อ่ะ โถ ที่นี่
เออ
ไม่มีไรไม่มีไร
เฮ้ยทำไม
เฮ้ย
ประตูมันทำไมให้เปิด
13
เฮ้ยอีกทีนะ
เสียงมา
ใครเขาชอบ ทำเสียงแมววะเรื่องนี้17เฮ้ยทำไมห้องน้ำมัน13ห้องเดียววะอันนี้ห้อง10 16 16
ข้างหลังก็10 แล้วกัน
ไม่ใช่ครับช่อง
เย็นเย็นใจเย็น
เฮ้ยอยู่แถวนี้
เฮ้ย
เอ้ยมีคนโทรมามีคนโทรมาครับ
ลิงเรียกมันลิงเรียก ลิงเรียก
โอเคๆตามห้องนั้นเลย
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เนี่ยแหละห้องนี้แหละเพราะเมื่อกี้ว่าเราวัดได้13นี่ 9 9เมื่อกี้9
ชั้นสองเหรอ ชั้นสองเหรอ
เออนั่นแหละห้องนั้นแหละห้องนั้นแหละ
ชั้นล่าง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 
ตรงทางนี้ไปเลยครับ
ชั้นหนึ่ง
เดินมาทางซ้าย
นี่ครับ
ตรงไหนตรงไหนตรง
ครับ
ใช่ใช่เนี่ยข้างหลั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 งนี่นี่นี่
นั้นใช่ไหม
นี่นี่ข้างในนี้ว่าแล้วห้องนี้แหละเพราะมันต่ำนี่นี่นี่ห้องซ้ายนี่ห้องเปิดไฟใครเปิดไฟเนี่ยห้องเปิดไฟเนี่ย
ห้องนี้เหรอ
ฮะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
หน้าห้อง
เออ ๆ
เอใกล้ใกล้ข้างหน้าอยู่
ป๊อกแป๊กนะครับ
อย่าครับอย่าๆ
เดินแป๊บเดียวเอง
ผมไม่ ผมไฟฉาย เล็ก
ใคร
เอลใครวะ
เข้า
อืม
เอาชัดเลยนะ
เฮ้ย เอากล้อง
เขียนเขียนมันเขียนมันเขียน
ห้องไหนนะ
หน้าห้องป๊อกแป๊กอะ สีม่วงอะ
เฮ้ยแน่ใจมันเขียนจริงเปล่ามันเขียนว่าอะไร
เขียน
เขียนจริงครับ
ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ผมไปเขียนนะผมว่าผมเขียนนะเมื่อกี้
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวกวนตีนมากนั่นเลยนะ
เฮ้ย
อยู่เด้
เฮ้ย ตรงนี้ อยู่ตรงผมเลย โอ้โฮ
อะไรอ่ะ
ผมปา อยู่ตรงผมเลยเมื่อกี้นี้ ผมเจอ
ไปอยู่ตรงไหน
เขียนหนังสือ
Can you talk?
มันตอบ สนองคนเดียวคนเดียว
Can you talk?
ตรงนั้นแหละ
โอ้โห
แรงนะครับ
Can you talk? ห้าห้าห้า
EMF ได้เท่าไร?
EMF ห้า EMF ห้า
EMF 5 EMF 5
ห้า
หนังสือ EMF 5 โอ้โหมีวอร์ดดีมอนไหมเนี่ย
เหลือสาม เหลือสามตัว
ต้องหาอะไรบ้างบอกหน่อย
Spirit Box รอยนิ้วมือ
เอเวเนนเกตโอนี้
รอยนิ้วมือแล้วก็ไอวิญญาณอะ ghost orb อะ สามอย่าง
โค้ดออฟ คุยใช่ไหม
Can you talk?
ใช่
Can you talk?
แล้วก็คุยแล้วก็
ก็ปิ้น
ใช่
Can you talk? What do you want? Can you talk?
แม่งมีบัญชีอีกอะ ว่า โดนแน่เลย
Can you talk? Can you talk?
ปิดประตูหน่อยครับ ปิดประตูหน่อย ปิดประตู
Can you talk?
ปิดประตูครับ
โอเค yes
ก็คุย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 
yes
อ้อโอเค
yes yes โอเค
คุยคุย
yes ก็ yes
เย้
มีอะไรมั่งนะ
5
จบแล้ว
Spirit Box แล้ว
โอนี้
yes แล้วเขา
ก็
yes แล้ว
มีอะไรมั่งนะ
เขียน EMF 5แล้วก็
เขียน
คนนี้เหรอ
คุยแล้วก็ตอบ
โอนิ
Spirit
แล้วภารกิจเหลืออะไรอีกอันหนึ่ง
ไป
เหลือฟิสิก
โยน
Crucifix
โยนไม้กางเขน
ไม้กางเขนไปเหอะไม่ต้อง
เอาไม้กางเขน
เดี๋ยวมันเขียน
สนหรอก
ไว้ในห้องนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
อ้าวจะเล่นให้น้องฮันก่อนไหมหรือว่าจะไปเลย
ไปเลย
เอาไม้กางเขนมาก็ได้
จะรออะไร
เดี๋ยวเรา
เขียนมาก่อน
ไม้กางเขนอยู่ไหนคะอยู่ใน
ก็
อยู่นี่อันหนึ่ง
รถเหรอ
อยู่ในรถอันหนึ่ง
มันได้ quest มันได้ไม่เท่าไหร่เองนะเว้ยแค่10เองไม่ใช่เหรอ
ไม่แต่เป็น professional มันคูณสามไง
คูณ 3
คูณสามไงได้ 30
เป็น 30
อ๋อ
อะไร แมวทำไม อ๋อไม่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 น้องสาวแมวมานอนหงายท้องน่ะ
เอาแล้วแหละว่าแมวใคร
เฮ้ยนะ
ไอไม่ดูเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมวเราเอ้าไม้กางเขนอยู่ไหนอะ
เอ้า
เอามาแล้วเอาหนึ่ง
เอาไปกันหมดแล้ว
มีไปแล้วครับ
เอาไปหมดแล้วโอเคเอาไปโยนในห้องอันนึงอะค่ะ
ก็ข้างหน้าหนึ่ง
ในห้องอันนึงแล้วก็ข้างหน้าอันนึงเดี๋ยวเราล่อผีอะ
โอ้โฮบ้านผนัง
ใครมาเล่นเกลืออะไรเนี่ยฮะ
เฮ้ยอย่างเงี้ยมา
ใครมาเล่นเกลือหน้าประตูเนี่ย
หกคนแล้วอีกสองคนนะมองไม่เห็นว่า
เออรู้แล้วไม่ต้องเรียกกูรู้แล้วมึงอยู่ไหนน่ะ
มันค่า
โอ้ย
sanity เท่าไหร่อ่ะ อีกสองคน
โอ้โหทำไมมัน แรงขนาดเนี้ย
ตอนนี้มันระดับเอ้ยมันระดับ9แล้วนะไอ้ความโกรธอ่ะไอ้ไม่เป็นไรชิว
ไม่เป็นไร ชิล เอาไม้กางเขนโยนลงไปในห้องเลยค่ะ
เล่นบาสกันมาเล่นบาสเล่นบาสสนามบาสอย่างเงี้ย
ระดับ
ข้างหน้าข้างหน้าโยนให้หน่อย
ระดับ 9ระดับ9
ไม้กางเขนอยู่ไหนอะคะ
อยู่กับเราอันนึงอีกอันนึงอยู่ไหน
มานี่เดี๋ยวโยนไปข้างในให้
โอเคโยนข้างหน้าแล้วก็เดี๋ยว
โอเค
โยนข้างใน เธอเข้าไปคุยกับมันเลย
ไหนอะไหนไม้กางเขนอีกอันหนึ่งอะ
นั่น
ขยันขยัน
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางเออคุยกับมันเลยคุยกับมันเลย
อ๋อ What do you want? What do you want?
ระดับ7ระดับ7
What do you want?
แมว ไป
What do you want?
เฮ้ย10 นะ
เฮ้ยระดับ10 ระดับ10ระดับ10ระดับ10แล้วนะ
What do you want?
ยังไม่หันยังไม่หัน
ดูไหม quest แม่งเขียนว่าเขาขึ้นเปล่า
อยู่ในห้องนั้นน่ะ
Are you here?
ยังระดับ10 ระดับ10
ยังไม่ดับยังไม่ดับ
What do you want? Attack พ่องสิเดี๋ยวไปก่อน
อ่า8 8ลดแล้วลดแล้วเหลือ7เหลือ7
Attack? You wanna attack me? What do you want?
เหลือเหลือ3เหลือ3
What do you want? What do you want? What do you want?
เหลือ5 เหลือ 5
What do you want? What do you want? What do you want? ตอบผู้ใหญ่เลยขอบคุณนะ What do you want?
โดนัลด์ทอมสันโดนัลด์ทอมสัน
เดี๋ยวนะ
ใครชื่อการอ่ะ
เรา
เหลือ50
อ๋อ What do you want?
เรียกไปเลยเรียกไปเลย
โอ้คนที่กลัวอยู่แล้วครับ
What do you want? โอเค What do you want?
เหลือ2เหลือ 0
What do you want?
หมดแล้วหมดแล้ว
อะไร 20คืออะไรอะ
ไม่ ไม่ๆๆค่า
ความ ค่าความโกรธ
โดนัลด์ทอมสัน
Activity
ค่าความโกรธ
โดนัลด์ทอมสันโดนัลด์ทอมสัน
สูง
come out
อันนี้ชั้นอะไรวะ
โดนัลด์ทอมสัน
Attack
อันนี้ชั้น
come out
อ๋อนี่ชั้นนี้
โดนัลด์ทอมสัน come out เที่ยมันโอ้โหมันหลอนมากเลยเนี่ย โดนัลด์ทอมสัน show yourself
อ้าวห้องนั้นมี คนเดียวเหรอที่อยู่อ่ะ
Do you want?
show yourself
What do you want? What do you want?
ใช่ไหม
ไม่
What do you want?
ๆๆๆมันเราเห็นแค่คนเดียวไง
What do you want?
อ้าวทำไมเราเห็นคนเดียววะ
What do you want? What do you want?
ตรงนั้นมันมี 2 คนเราจะเห็นแค่
What do you want? What do you want?
คนเดียว
What do you want? <laughs> คิวคิวคิวนั่นแหละเดี๋ยว
come out come out show yourself โดนัลด์ทอมสัน
What do you want? You
สองมีคนเข้าไป
อยู่คนเดียว
Show yourself.
คนหนึ่ง สาม
Show yourself. Show yourself. What do you want?
อ่า ไม่กินยา
What do you want?
Can you talk? What do you want? What do you want? What do you want?
คุณการเหลือ40แล้วนะ
โอเค
40 4
อะไรมียาอยู่ข้างนอก
เอายามาให้กิน แล้ว
You want? What do you
อ่านถือยาไปก็ได้
แล้วที่เหลือผมไม่เห็นแล้วนะเห็น
want? อ่ะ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 
การเหลือ 36
ผ่านยังผ่านยัง
36
ผ่านยังผ่านยังผ่านยังไม้
อ่า
ยัง
ไม่
กางเขน
ยัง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 
เขียนผ่านยัง
ยังไม่ผ่าน
ยัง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 
แต่เมื่อกี้มันอ่าใส่แล้วอะ
ยังเหรอ
ไอ้ระดับ10ระดับ10ระดับ10
ไม่มันแค่ออกมาโชว์
โนทอมสัน show yourself
ไฟไม่กระพริบ
show yourself
โอ้โฮ มันคือเสียง
38
show your face show yourself come out come on out
มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ
โนทอมสัน show yourself show yourself come out
เยโดได้เสียงแอร์ด้วย
self show yourself
ไอ้ต้องให้
show yourself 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 โอ้ย
ไอ้ทุกคนออกมาให้เหลือคนเดียวอยู่ในนั้นอ่ะ
ไอ้ก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยพอแล้วมันก็ตอบแล้วไง
ไม่ไม่ไม่เหลือคนเดียวอ่ะแล้ว
ไม่ครับ มันจะให้มันโชว์ตัวเหรอ
ให้ ใช่ ก็ทำ quest ไม่ใช่เหรอ
เอาซื้อของมาให้หน่อยกัน
Show yourself show yourself
ทำ quest ก็ให้มันล่าคนเดียว
show yourself
พอเพราะมั
come out show yourself
ลืมเอาตังค์ไป
น alone ไม่ใช่เหรอมันคน
show yourself come out show
เดียวเนี่ย
อ้าว
yourself
ใช่ครับ Alone
ไป
alone มันคนเดียวต้องอีกสอง
ค่ะ
ไอ
คนเอ้ยต้องเหลือคนเดียวอ่ะ
ไอ้ ไอคำว่าโลนเนี่ยไอ
เอา
ไม่คืออยู่ในห้องคนเดียวก็ได้แล้วเข้าใจไหม
คำว่าโลนเนี่ย คือมัน อยู่ในห้องคนเดียวแต่เพื่อนๆอยู่รอบนอกห้องก็ได้เพราะว่ามันจะมีแค่เป็น
ได้แค่นั้น
ใช่อ่ะมัน
สี่เหลี่ยมเฉย
Area ครับ
ต้องปิดเปิด
เออใช่เข้าใจไหมใช่โอ้ย
แค่ Area ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
มันไม่ต้องปิดประตูเอ้ย
ๆนั่นไงนั่นไง
มาแล้ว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 
มาแล้วนะ ถ่ายรูป ถ่ายตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
ไหมได้ไหม
Activate 10มันล่าแล้วครับ
ไหม
มาล่าไหม
ล่าล่าล่า
ไม่ยังไม่ติด
ล่าล่า
เราพยายาม
ยัง
ล่า
เดิน
ล่า
ช้าๆอยู่
ลาลา
quest ยังไม่ขึ้น quest ยังไม่ขึ้น
ลาลา ลาลาลาไปอยู่ข้างในไม่รู้อะ
เราโดนแล้วจ้า ไม่ทันหนูไม่ทัน
อ้าว
เฮ้ยมันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอโอนี้เนี่ย
เร็วเร็วมันโอนี้มันเร็ว มันวิ่งหนีไม่ได้ด้วยไงถ้ายิ่งวิ่งมันยิ่งตาม
เราไปถ่าย เราต้องไปถ่ายรูปเพื่อนเพื่อที่จะเอาเงินให้เพื่อนได้เงิน
ต้องถ่ายรูปเพื่อนด้วยเหรออ๋อ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับถ่ายรูปศพครับ
ไป
ผมถ่ายแล้วผมถ่ายแล้ว
ได้ professional ไม่ได้อยู่แล้ว
เอาถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาอยู่ข้างในเหรอฟุกอยู่ข้างในเหรอ
ใช่อยู่ข้างใน
ออกมาดิ
เอ้า
ลอง
ที่อยู่ตรงกางเขนแม่งก็ล่าได้ทั้งนั้น
อยู่ข้างนอกกันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลองเรียกมันแล้วก็เอาไม้กางเขนปาสิดูหนุ่มๆก็อยู่บนรถกัน3คนเนี่ย
กางเขนติดยัง ยัง
<chuckles>
แม่งเขียนติดยัง
ไม่ ยังไม่ติด
ติดด้วย
มันทำยากจะตาย
แล้วมันล่าได้ไงวะไม่เจอแม่งเขียนเลย
มันทำยาก
จริงๆมีหกคนไม่ใช่เหรอทำไมเหลือห้าคนอ่ะ ใครหลุดไป
ไม่มีคนหลุดเหรอ
ตายไปคนหนึ่งค่ะ
1 2 3
ตายไงฉันตายเนี่ย
ตายไปคนหนึ่ง
ตรงนี้เหลือ
อ๋อ
ตายเนี่ยฉันตาย
1 2 3 4 5
ก็แกปล่อยฉันไว้คนเดียวเนี่ย
Dead Body
มันล่าก็ไม่ยอมบอกเลยฉันไม่รู้เรื่อง
เออเมื่อกี้ผมอยู่เป็นเพื่อนอยู่
ไม่มีไฟฉายดิไฟฉายหายไปไหนหมด
ไหน อยู่ข้างนอกกันหมดเลย
ไม่มีไฟฉายไงนี่อันนี้ไม่มีไฟฉายคนมีไฟฉายอยู่รถหมดเลยเนี่ย
อ้าว เฮ้ยไฟฉายผมอันเล็กผมไม่มีประโยชน์อะมันมองได้แค่พื้น
จะไปหาอะไรอ่ะ
อุ้ย
เราอยู่
นาย
อัน
ข้างใน
ว่าตัวเองไร
เล็กอ่ะ
เมื่อกี้เราเพิ่งออกมาเอง
ประโยชน์อย่างเงี้ย
ขาอันเล็กอ่ะมันแรงกว่าอันใหญ่
จะทำ quest เหรอ
โทษ
เดี๋ยว แรงกว่ามันยาวกว่าเองไม่ใช่เหรอ
อะไรนะการอะไร
ไม่อีกคนเรา
ไออันเล็กข้างล่างมันแรงกว่าข้างบน
ทำไมอะ ปิดประตูไม่ออก ไม่เอาทำไมอะ
พวกนี้
ตาอยู่ตรงไหนอะ
นี่อยู่หน้าอยู่โรงบาสโรงบาส อยู่โรงบาสเนี่ย
อ๋ออ๋อ
หนีขึ้นรถกันหมดแล้ว
ไม่เขียนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในห้องอันนึงแล้วก็อยู่ข้างหน้าห้องอันนึง
อยู่ในห้องครับ
What do you want? What do you want? What do you want?
EMF 5แล้วนะ
อา เสียงตี๊ดดังมากจากห้อง นั้น
What do you want?
EMF ขึ้น5ไง
What do you want? Are you here? เสียงใครหัวเราะ เดี๋ยว
แล้วใครเขาอยู่ตรงนู้นเลย
หือ
ไปโยนแม่งตรงโต๊ะเลย
ตกใจ
ไปโยนไม้กางเขนบนโต๊ะ
มันเกิดกลางห้องที่เราเห็นนะมันเกิดกลางห้อง
ใช่ครับเกิด spawn กลางห้อง
ไม้กางเขนอีกอันหนึงอยู่ไหนอะ
กลางห้องนี่แหละ ข้างๆเทอร์โมมิเตอร์
ข้างๆเทอร์โม
ใกล้ๆกับโต๊ะที่มีไอ้กล่องอยู่อะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคเฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปหาเธอแล้ว
ไหนอะไรไปหา
มันเดิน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 มาหามันเดินมาหา
เมื่อกี้มันเดินไปหา
อะไรจ๊ะ
ยังไม่ล่ามันยังไม่ล่า สับอีกแล้ว
โทรศัพท์อีก
ของนี่มึงขี้โทรจังวะ
เฮ้ย Quest ยังไม่ผ่านนะครับ
โห
ค่ะ
มันต้องรอฮันก่อนไหมอ่ะ
ยากอ่ะ ไม่ต้องคือถ้ามันจะ hunt แล้วมันโดนไม้กางเขนมันก็จะหยุด
ไม่ เห็นตัวแล้วก็โยน
hunt เลยแล้ว quest ก็จะผ่าน
จริงๆไม้กางเขนก็อยู่ใกล้มันเลยนะเมื่อกี้
ใช่แต่ว่ามันไม่กลัว เราก็งงกันว่าทำไมมันน่าจะโดนไม้กางเขนแล้วนะแต่ทำไมมันยังล่าเราอยู่
ใช่ ต้องปาใส่หัวมันอะ
โอ้ย quest เสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้ว
อะ
เอ้า
มา
โอ้โหเมื่อกี้เราว่าเราอยู่ใกล้
ไม่ใช่เพิ่งเสร็จ
ก็เสร็จแล้ว
อ๋อ ปาปาปา
ไม่เมื่อกี้มา
แล้วไม่บอกเขาด้วยว่าเสร็จ
ไม่เมื่อกี้มันไม่เสร็จจริงๆ
<laughs> ให้อยู่ในนั้นกัน
เมื่อกี้มันยังไม่เสร็จจริงๆ
รอด้วยรอด้วยรอผมด้วย
อยู่กับเราก่อนสิ
อย่าเพิ่งปิดประตูหน้านะ
อย่าทิ้งเราไว้คนเดียวสิ
โอ้โฮ สมองเหลือ 0 ผีก็แค่อะไรวะ
เราไม่มีสมอง
ไม่มีสมอง เราในสมองหายไปแล้ว
<laughs> ขึ้นอะไรเอ่ยด้วยประเด็น
ทำไมถึงทำกับฉัน
อาขึ้นมาหรือยังครับปิดแล้ว
แต่คนตายในโปรมันไม่ได้ตังค์ไม่ใช่เหรอได้ตังค์น้อย
ได้ตังค์ได้น้อย
แต่ ได้น้อย
ไม่เป็นไรหรอกเราไม่ได้เอาของไป
เออคนเอาของอะตายสองสามรอบแล้ว
มันเราอยู่ในห้องคนเดียว
คนเปย์
ไม่เมื่อกี้น่าจะเข้าไปประตูไม่ทัน
โหได้35
ไม่ทำไม
น่าจะเข้า
ผมว่าผมพักก่อนบ้างดีกว่าครับ <chuckles> สมองตอนนี้
เราอยู่ในห้อง 465940คนเดียว
เบลอแล้ว
ฮะ
ไม่
เราก็อยู่อีกห้องหนึ่งครับ
สติตัวเองอะ สติคนเล่นเริ่มเหลือน้อยแล้ว ขอไปพักบ้าง
เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวข้าว
ครับผม แล้วค่อยเจอกันครับ
โอเค
ไว้ค่อยเล่นด้วยกันใหม่ค่ะ
จ้าจ้ากันใหม่
ครับ
แต่ผมก็ไปแล้วเด้อ
โอเคครับ
เอาไป อ่า
โอ้ <laughs> หกคนเลยเหรอวะนั่น เพิ่งรู้นี่ได้หกคนได้ มอดปะนี่ ห้องไหนว่างไหมครับ อีกสักตาแล้วกัน ห้อง16ห้อง16ห้อง16อืม ก็มี4คนไม่ใช่เหรอ1 2 3 4 5 5คน เดี๋ยวหาห้องแป๊บหนึ่งนะ ขอแป๊บหนึ่ง ห้องไหนดีอะ ห้อง2นี่คนเยอะจังวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอ้ยไม่ได้เล่น ARK เลย ARK มัน bug อะไรก็ไม่รู้ต้องโหลดใหม่เนี่ย โอ้แล้ววันนี้จริงจะเล่น ARK ซะหน่อย เวน บ้านโอ้ต้องโหลดใหม่เลย ยาวๆฮะ ARK เฮ้ย ห้อง13ว่างไหม ห้อง8ห้อง8ชื่อคุ้นๆ28 นาทีแล้ว อีกสัก อันแล้วกัน ไหนดีอ่ะ27 13เฮ้ยแต่เริ่มขี้เกียจเล่นแล้วอ่ะ <laughs> โอเค มันก็นานแล้วนะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว ไว้วันหลังแล้วกันเดี๋ยวผมรอ ARK โหลดเสร็จก่อน วันนี้ถ้าสมมุติว่าถ้า ARK อะ ถ้า ARK โหลดเสร็จก็ stream อีกวันนี้มั้ง แต่อาจจะไม่โหลดเสร็จอาจจะโหลดไม่เสร็จหรอกมั้ง โอเคครับวันนี้ไปละ bye bye สวัสดีครับ